ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การลบจำนวนนับสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้า เรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ความหมายของการลบ การใช้เครื่องหมายลบ และการลบที่มีตัวตั้ง ไม่เกินเก้า อ่า นั่นก็คือเรื่องหาจำนวนที่เหลือค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนนะคะ อ่า ความหมายของการลบนะคะ การลบก็คือการใช้เครื่องหมาย ลบ นะคะ เครื่องหมายลบ นี่คือเครื่องหมายลบนะคะ อ่า ยกตัวอย่างนะคะ การลบที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้านะคะ อ่า ก็คือการหาจำนวนที่เหลือ ค่ะ การหาจำนวนที่เหลือ พอใจมีตุ๊กตาหมีอยู่ห้าตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัว แบ่งให้ อ่า แบ่งให้ต่อไปสองตัวนะคะ อ่า แบ่งให้ต่อหนึ่ง สอง ก็คือแบ่งให้เพื่อนไปสองตัว แบ่งให้ต่อไปสองตัว พอใจจะเหลือตุ๊กตาหมีกี่ตัว แบ่งให้เพื่อนไปสอง อันนี้คือส่วนที่เหลือนะคะ อ่า คือพอใจจะเหลือกี่ตัว เราก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอใจเหลือ ตุ๊กตาสามตัวนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ อ่า อันนี้พูดอีกครั้งนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือนับจำนวนตุ๊กตาหมีที่เหลือ อ่า นั่นก็คือ อ่า ให้ต่อไปสองตัว เมื่อกี้นับที่เหลือคือหนึ่ง สอง สาม ก็คือพอใจเหลือตุ๊กตาหมีสามตัว หรือว่าวิธีที่สองนะคะ นับจำนวน ต่อจากไปถึง ห้า นั่นก็คือ อ่า หนึ่ง สอง อ่า เสร็จแล้ว สาม สี่ ห้า นะคะ มีห้าตัว ให้ต่อไปสองตัว อ่า แล้วก็นับอีกสามจำนวนคือ สาม สี่ ห้า นะคะ ก็จะมีแค่สามตัวนะคะ ก็พอใจเหลือตุ๊กตาหมีสามตัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ แบบฝึกหัดนักเรียนเปิดหน้า สี่สิบสี่ เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน้า สี่สิบสี่ การลบจำนวน นับสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้า ความหมายของการลบ การใช้เครื่องหมายลบ และการลบที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้านะคะ อ่าให้นักเรียนนับจำนวนต่างๆในภาพแล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น มะม่วงสามผล หยิบ ไปสองผล เหลือมะม่วงหนึ่งผล อ่า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ามีไข่ไก่สี่ฟอง นำไปทำไข่เจียวสองฟอง เหลือไข่กี่ฟอง อ่าสมมตินะคะ ข้อที่หนึ่งนี้มีไข่สี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านำไปทำไข่เจียวสองฟอง อ่าเอาไปทำไข่เจียวสองฟอง อ่าเหลือไข่กี่ฟอง ก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง เหลือไข่สองฟองนะคะ อ่าตอบสอง ต่อไป กระดาษห้าแผ่น แจกให้เพื่อนสามแผ่น อ่ะ ข้อที่สองนะคะ มีกระดาษห้าแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแผ่น พอแจกให้เพื่อนไปสองแผ่น หนึ่ง สอง แจกให้เพื่อนไปสองแผ่น เหลือกี่แผ่นนะคะ ก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม ปรากฏว่าเหลือสามแผ่นนะคะ คำตอบคือเหลือกระดาษสามแผ่น ต่อไป ข้อที่สาม เด็กหกคน เป็นเด็กหญิงสองคน เด็กชาย กี่คน อ่ะ อ่ะเป็นผู้หญิงสองคนนะคะ เด็กหกคน อ่ะ สมมติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เป็นหญิงสองคน หนึ่ง สอง นอกนั้นเป็นผู้ชาย อ่ะ ถ้าเราตัดออกนะคะ ตัดผู้หญิงสองคนออก จะเหลือ อ่ะ นอกนั้นเป็นผู้ชายกี่คน นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ นอกนั้นเป็นผู้ชายสี่คนนะคะ ต่อไป มะม่วงและส้ม รวมกันเก้าผล อ่ะ เป็นมะม่วงสี่ผล จะเป็นส้มกี่ผล อ่ะ นับก่อนมะม่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ มะม่วงสี่ผล ส้ม อ่ะ มีเก้าใช่ไหมคะ ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มะม่วงห้า มะม่วงห้าเออมะม่วงสี่ผล หนึ่งสองสามสี่ นอกนั้นเป็นส้มเราก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าแสดงว่าเป็นผล ผลส้มห้าผลอ่านี่คือคำตอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ